อืม
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าเมื่อคืนก็ยังมา เอฟ ซี อยู่ค่ะ
ครับผม
เอ้าอันสิบหกโมแมนบ่เอ้ากับปู่ก็เว้าถือแล้วค่ะเลขออกวันที่สิบหก
ครับผม
แม่นบ่ค่ะปู่ก็เว้าถือ จังได้ก็ออกวันที่สิบหกแม่นบ่ค่ะ
อืม
นั่นล่ะค่ะ
แมนบ่เปลี่ยนแปลงครับผมสำหรับ
ค่ะบ่มีเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคันเปลี่ยนแปลงเขาสิแจ้งมาอีกเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะ
อืม <laughs> ก็จะตกใจล่วงหน้าเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าแต่อันนี้เพิ่นบ่ได้แจ้งล่วงหน้าแสดงว่าออกวันที่สิบหกค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ ก็
อืม
อันผู้ใดมักก็จับไว้ก็ได้ค่ะหยิบจับไว้ก็ได้
ครับผม
เพราะว่าปูว่าวันที่สิบหกมีหกแน่นอนเนาะค่ะก็จะสิบหกอยู่นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
ค่ะอันในใจว่าก็ยังมาคือเก่าห้าแปด
อืม
กับ
เก้าศูนย์นะครับ
ห้าห้าเจ็ดเก้าก็ยังมักอยู่เด้อค่ะ
ครับผม หาเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ที่ฟาดฟันตรงหวัดเนาะเจ๊
แมนค่ะ แล้วก็ห้า ห้าเจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าศูนย์ล่ะค่ะ
ครับผม
เพราะว่า แท่งไงมหาเฮงเจ็ดศูนย์เนี่ยค่ะเจ็ดศูนย์แล้ววันนี้แม่ครู่บอกเก้าว่าซั่น
<laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> อ่า
แม่นบ่ค่ะก็เจ็ดเก้าศูนย์เด้ปู่บอก
อ่า เออแม่นตัวเดียวกันเนาะเจ๊
แล้วค่ะ อย่าอย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเลยขอร้องค่ะ
อืม
อย่าเฝ้าแท่งแต่ว่าแท่งไปห้ลายแผลแล้วค่ะแท่งไอ้ายเรา
โอ อืม
อย่าเฝ้ามาบอกเลขเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะไม่ได้บอกสู่แม่ครู่ฟังแม่ครู่ก็ว่าเก้าว่าซั่นจะเก้ายังระบาดนี้ตื่นก็เลยตื่นขึ้นมาเรียกว่าจับใส่กันค่ะเจ็ดศูนย์เก้า
อืม กะ ครับผม
ก็กลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ
อ
อันผู้ใดมักื
ม
แต่วันก็ยิบไว้หลายล่ะเก้าศูนย์นี่ว่ามันเมดแพงกันล่ะค่ะ <laughs> อันออกมามือแรกเก้าศูนย์นี่ค่ะเตรียมรับเลยเนาะค่ะเนาะ
เออ เออเออ เออ
ปูชีพขาวบอกห้าแปดแต่ปูตาสิบอกเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับผม
เออ ค่ะ
เออมันก็อยู่อยู่ในหันนะครับเนาะอยู่ในหัน
ไปพิจารณาเบิ่งค่ะว่า ซื้อเลขเขาก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะลอตเตอรี่
อืม
มีบ่เนาะบ่มันหมดแล้วบ่รางวัลที่หนึ่ง
<laughs>
อ่า
อ่า
ค่ะ
เศรษฐีป้ายแดงสิเป็นไผ
จ้า
ค่ะ
ล่อรุ่นไป
แม่น
รอ
นำกัน
ค่ะ
ลุ้นไปด้วยกัน
เศรษฐีป้ายแดงเศรษฐีหน้าใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ อาจสิรางวัลที่หนึ่งอาจสิใกล้ๆก็ได้
เออ เออมีเออมีความหวังเนาะครับเนาะ
ปูว่า แม่นค่ะสองใบสิอยู่นำผู้ใด
อืม
บ่แน่อาจสิเป็นลมแล้วฟื้นยังมาบอกก็ได้ว่าไอ้มหาเฮงถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้แล้วค่ะเนาะ
<laughs> เออ เอ
สาธุ
<laughs>
อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะลืมด้วยว่าอ่าสั่ง
อืม
จักบัตรเดี๋ยวมัน
ห้าสิบแปดบาทค่ะ
ของปูสังกระจายโอ้ห้าสิบแปดนะคะ
ห้าสิบแปดบาท อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
อ่า
ยังยืนยัน คำเก่าเนาะแม่สม
เนียนเนียนเนียน
ครับผม
พรนี่
เนียนเนียน
เออ
อย่าไปเปลี่ยนใจค่ะ
ค่ะ
ฮักอันใดฮักอันนั้นค่ะ
เอาค่ะ
อืม
แม่นค่ะ ใจเดียวค่ะแม่สมพร
ค่ะ
อืม
ปูเอาไปหลายตัวก็อย่าไปเปลี่ยนใจ
สิ ตั้งใจ
พอจังได้ก็ออกหาเปียกที่เก่าแม่สมพร <laughs> แม่นค่ะ
ตั้ง ตั้งใจสิไปซื้อห้าแปด ไปฮอดก็ว่าสามเอ่อศูนย์สามดังคักซื้อศูนย์สามซ้ำเตี้ย
แม่นค่ะ
โอ้
พอปูบอกว่าหาแปดแล้วพ่อก็เฮ็ดโอเคก็เลยไปตีเป็นศูนย์สามเอ้าคันบ่โอเคสิว่าโน่บ่อันบ่ค่ะ
อยา <laughs>
ก็ต้องโอเคเพราะมันถูกต้องแล้วค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะก็คือตีความหมายปูไปนอนฟังดีๆ
เออ โอ้ครับผม อ
ก็คลิปืมื้อนี้เนาะค่ะเนาะกับของมื้อคืนนี่
ม ครับผม อืม
นั่นล่ะค่ะ ปูให้ว่าเฮาสิมั่นใจในตัวเลขที่เฮาซื้อไปบ่นี่ค่ะ นั่นล่ะค่ะ
อ๋อตามตามนั้นเลยครับเด้อพี่น้อง
ค่ะค่ะตามนั้นค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณอ่าแนวทางจากเกวันครับผมเนาะ
ค่ะก็ตามนั้นเด้อค่ะเด้อค่ะ
ค่ะ
สำหรับตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
กันไว้ซุมเพิ่นเว้าโอเค <laughs> ก็หาก็โอเคสามศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ
เออนั่นล่ะให้ เอฟ ซี สุผู้สุคน
ค่ะ
อยู่ทางไกลทางไกลสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ใส่วันที่สิบหกงวดนี้ให้ได้เฮนำกันทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ได้เฮนำกันเพราะว่าเราได้สร้างเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ
มาไงครับพ่อสวัย
ค่ะพอสบายตื่นแต่เช้ามื้อ
ตื่นหรือยังนี่โอ้โห
เริ่มเริ่ม
เออโอ้ยเรื่องมือเรื่องเว้นแล้วพอสบาย
อะไร เออ
นายไข่มดแดงเน่าอะไรแล้ววะ
โอ
ก็ซื้อทิมไปคือเก่านั่น
้
คนรอมาสาย
ล่ะ มาแดงผู้ก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าบางเทื่อบางที่ความฝันเสียจวนชิวเนาะ
ค่ะ
อ่า
ฝันว่ามาหาเฮงขี่รถคันนี้ลอยขึ้นทางฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แม่นบ่เรียกรถปู่ก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ
อืม
โอ้ค่ะ
อ่า
ค่ะนั่นล่ะมาแดงของปู่
ค่ะ
มาแดงสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ
ค่ะ แต่ว่าอันที่ปู่ชีพขาวเพิ่นปล่อยก็คือเจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะปู่
เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ
กับห้าแปด
อ่า
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดเก้าศูนย์กับห้าแปดค่ะ
เนาะครับเนาะ
อ่านี่ล่ะก็เลขตัวเก่าคือเก่าเพิ่นก็บ่ได้บอกตัวใหม่ค่ะ
ตัวเก่า
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวตัวเก่าคือเก่าเพียงแต่ว่าเพิ่นเว้าลบหน้าลบหลังลบหน้าลบหลังมันอาจสิเป็นตามโชคเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตาม
ครับผม
ค่ะ
โชคไผโชคมันคือว่าล่ะ
ค่ะ
คือบางเทื่อบางที่คนเฮามันก็ถือบ่พร้อมกันรวยบ่พร้อมกันคือปู่ว่านั่นล่ะบางเทื่อบางที่ก็สิน้อยๆจับจุดเอา
อืม ค่ะ
ดีบ่ดีคือสิเจ็ดศูนย์ก็บ่แน่
ค่ะปู่
อืม
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เฮาก็กลับไว้หกประตูแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้านี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกในในม่วนนี่ล่ะค่ะแล้วก็พร้อมทั้งห้าแปด
อ่า
ค่ะ
ค่ะพร้อมทั้งห้าแปดเนาะค่ะที่เพิ่นพักรถแม่
ห้าสิบแปดบาทนะย้ำตอนท้ายนะพ่อ
เออ
เออห้าสิบ
ไว้
ย่ำตอนท้าย
แปด
ย้ำอีกนะพ่อไว้แม่สมพรตีปีกหรือยังนี่
อืมพอไหวมาที่หลังพอไหวเรียกบ่ได้ยินเนาะพอไหวเรียกบ่ได้ยิน
ร่วมสร้างร่วมสร้าง
อ่า
นำหมู่
คนละห้าสิบแปด
ร่วม
อืม
สร้างองค์ปู่สังกัจจายนะคะ
เออเพิ่นว่าร่วมกันสร้างพระองค์ปู่สังกัจจาย
ครับผม
ค่ะ
คนละห้าสิบแปดบาท
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นผลสำเร็จปู่ว่านี่แหละเพราะว่ามันเกี่ยวโยงกับปู่สังกัจจายงวดก่อนเพิ่นก็บอกว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบห้า
ครับผม
เก้าสิบห้าคนยกเศียรเพิ่นจังสิขึ้นปกติก็ยกแค่หกคน
ครับผม
แต่ว่าคือเพิ่นให้ปัญหาเนาะก็คือ
อ่า
เก้าสิบห้ามันก็ออกเข้าหาเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็บอกว่าช่วยกันสร้างคนละห้าสิบแปดบาท
อ่า ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแม่ครู
จ้า
ค่ะ
ก็ให้เป็นแนวทางเนาะอืม
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะติดตามนำช่อง YouTube นั่นล่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวยังไงก็เดี๋ยว
เอ่อ ค่ะ
รอชมไปด้วยกัน
อืมได้ไปได้ตัวใด
ติดตามไปด้วยกัน อ่าพิจารณาดูนะคะ
คลิปนี้
เออพิจารณาดูพิจารณา
เป็นแนวทางนะคะ
ขอบคุณหลายๆ
ซ่อม
มัน
นะครับเนาะ
เออ มันมีเท่านี้มันบ่หาแปดบ่มีมันบ่ได้แต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
มันมีทน ห้าแปดไม่มี
อ๋อ
ได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าได้เจ็ดศูนย์ค่ะ
ค่ะ
เอาได้ตัวนี้ก็เอาเพื่อมันมีรางวัลมันหลายรางวัลเนาะ
ค่ะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะ
ครับผม
เออรางวัลที่สี่ที่ห้ารางวัลที่สองยังรอเฮาอยู่
แม่ครู อืม ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งหมู่นั่นล่ะมันบ่พอสไหวบ่แน่
อืม
ค่ะ เจ็ดศูนย์
แม่นบ่เลขล่างอาจสิเป็นห้าแปดแม่นบ่รางวัลที่หนึ่งอาจสิท้ายเก้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
ครับผม
<laughs> บ่แน่นอนหรือสิเป็นเจ็ดศูนย์แม่นบ่พ่อ
ครับทุก เอ่อทุกรางวัลยังรออยู่
อ่า
ค่ะทุกรางวัลยังรออยู่
ครับผม
ค่ะ
เปิดรอพวกท่านทุกผู้สู่คนสิได้
เศรษ เศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นแน่
ค่ะ
เออ
วันนี้
โอ
เศรษฐีหน้าใหม่รับ้รองว่าต้องเกิดขึ้นในใน
ค่ะ
<laughs>
งวดนี้
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าผู้ว่ามันมีคิวเด้จองคิวแม่นบ่
เยอะ ครับผม
นะ
จอง
ค่ะ
ครับผม
คิวไว้ อันนี้ก็เป็นผลสำเร็จเนาะค่ะของนี่แหละ คือจังสายบุญสายบุญแล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลพร้อมทั้งต่างประเทศเนาะค่ะเพิ่นมา
ค่ะ
ครับผม
ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพนำกันสู่ผู้สู่คน
ค่ะ
บ่สามารถสิระบุชื่อได้เพราะมันหลายหลายคนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถือว่าทำบุญร่วมกัน
ค่ะ
ทำบุญร่วมกันกับแม่ครูเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เออเพื่ออานิสงส์ของเฮานั่นล่ะบารมีก็สิได้เกิดสะสมบุญไปผู้ละร้อยสองร้อยจังซี่ล่ะคือปู่ว่าผู้บ่มีแม้แต่เก้าสิบเก้าบาทก็อยากทานบ่โชคบ่หมานก็อยากทานนำเพิ่นว่าซั่นแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่าโชคหมานต่อไปงวดหน้ามันบ่งวดนี้บ่ได้งวดหน้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ก็แม่ครูขออวยพรให้เด้อค่ะเด้
ค่ะ
ออยู่หน้าต่อหน้าปู่นี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ซอยลูกซอยหลานผู้ตกทุกข์ได้ยากลูกผู้สู่คนทางไกลทางไกลผู้เพิ่นกำลังสิใจขาดนี่ล่ะขออันขอบุญบารมีปู่อนันตนาคราชและก็ปู่สุโกธนาคราชนะคะทุกพระองค์อยู่บริเวณแห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้พร้อมพระสังกัจจายซอยลูกหลานปลดเปลื้องหนี้สินซอยให้ที่ปู่ปล่อยมาขอให้เขาทั้งบน
ส
สาธ
ทั้งล่าง
าธุ
สา
ุ
ค่ะ
ขอให้มาทั้งบนทั้งล่าง
ธุ ได้นำกันเด้อค่ะ
ค่ะ
นะครับเนาะ
ค่ะ
ลำลำรวยๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะแม่ครู
ก็ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด้
ขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะ
อค่ะ
มากค่ะ
ครับบรรยากาศ
โชคดีนะคะเด้อโชคดีสุ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขูทุกคนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชัดแจ๋วไหมคะพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs>
ถ้ายัง
ค่ะ
แจ๋วมาค่ะ
เออไปล่ำอีกจักรอบอยู่บ้านล่ำถวายอีกจักรอบ
ค่ะ ค่ะจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็กราบสวัสดีค่ะ
ไปเอาเงินอยู่บ้านเด้อ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แตงโมพารวยก็หลังจากที่แม่ครูพาไปร่ำถวายอยู่วัดปู่เททองขอโชคขอไส้แล้วนะค่ะเนาะก็ได้กลับมาหอประทับปู่ชีปะขาวค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อค่ะ แนวทางของปู่ที่ไปร่ำขอโชคเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็คือปู่ค่ะ ปู่ชีปะขาวให้เจ็ดเก้าศูนย์ตียิ้ม ยิ้มแล้วรวยค่ะ ส่วนห้าแปดนี่ก็เป็นปู่ชีปะขาวให้คือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อค่ะ แคปหน้าจอละคันมักคันชอบก็ฟ้าวไปหยิบไปจับไปเนาะค่ะเนาะค่ะฟ้าวไปหยิบไปจับเด้อค่ะเด้อมันสิบ่ทันเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดให้เรากันค่อยไป
ค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ
เพราะว่าเราสิโปรโมทให้อยู่
ค่ะ ยิ้มแล้วรวยปู่ชีปะขาวให้ตัวใดค่ะ
แปดห้าครับแปดห้าเก้าศูนย์ครับ
ค่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะเจ็ดเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับแปดห้าครับสองตัวเน้นๆเลยครับหายิบหาดึงไอ้อ่าลอตเตอรี่รัฐบาลไปได้ครับเด้อเสียงโชคเสียงลาภ
ค่ะ แต่ว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์นี่ปู่ตาให้แม่นบ่ค่ะ
ปูตาครับ
ค่ะ ปู่ตาให้เก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะค่ะ
ปูที่ปูชีปะขาวให้เจ็ดเก้าศูนย์ครับ
ค่ะเจ็ดเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะค่ะ
ปูชีปะขาวเจ็ดเก้าศูนย์กับแปดห้าครับ
แต่ว่าแตงโมพารวยก็เห็นปู่ตายกมืออยู่เจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะค่ะเจ็ดห้าศูนย์ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็พิจารณาเด้อค่ะเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะเจ็ดห้าศูนย์ก็คือบ้านเลขที่แม่ครูคือเก่าค่ะ ค่ะเลขตัวเก่าวนไปวนมาคือเก่าล่ะค่ะจั่งใด เอฟ ซี ทางบ้านก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยใส่วันที่สิบหกคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ แตงโมพารวยค่ะ กราบสวัสดีค่ะ